สวัสดีเช้าวันที่ 6 ครับ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางกลับนะครับ เหลืออีก 360 โล จากเมื่อวาน <laughs> กะว่าจะกลับยิงยาวถึง กรุงเทพเลย แต่นี่คือหลายๆคนก็อยากจะเที่ยวต่อแหละ ก็เลย แวะประจวบครับ เดี๋ยวว่าจะแวะ เลียบอ่าวที่ประจวบ แล้วก็ จะแวะถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ได้ตาอุทยานด้วย เรามาแวะ ปั๊มตาอุทยานก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปกินข้าวกัน สวัสดีครับ อยู่หน้าไหนเอ่ย ขอบคุณครับ มา 4 คัน แต่เริ่มแยกย้ายกันไปบ้างแล้ว <laughs> ขอบคุณมากครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่อุทยานถ่ายรูปให้นะครับ เพื่อโปรโมทหรือให้คนรู้มากขึ้นว่าที่นี่เป็นป่ากลางเมืองและมีอุทยานด้วยนะครับ ป่ากลางเมืองไปแล้ว ก็ หลายๆคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ ว่ามีอุทยานอยู่ในเมืองของบางสะพานนะครับ ครับ ก็ทุกคนลองมาได้นะ ผ่านมาเข้ามาในอำเภอ บางสะพานก็ลองแวะเข้ามา ก็เขาบอกว่าเป็นป่าในเมืองก็ใช่อยู่นะครับ ร่มเย็นมาก ก็ตอนนี้เราก็จะไปกินข้าวกันที่ ชายหาด ประมาณสัก 2-3 กิโลนี่แหละ มาภาคใต้ยังไม่เคยได้นั่งกินแบบนี้เลยเนี่ย คลิปนี้ก็คงยังไม่ได้เล่นน้ำทะเลเหมือนเดิม
เล่นดิเล่นตรงนู้นน่ะตรงนั้นตื้นๆเดี๋ยวพาไปดูข้างๆ ท่าเรือเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้ชุดถ่ายรูป เหมือนอุทยานเนี้ย เขาเหมือนแบบไม่มีคนรู้แล้วก็ไม่มีคน แบบเข้าไปปั๊มไปอะไรเงี้ยเลยนะ
มีทางไปโรงงานเลยใช่ไหม
เพราะเราไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
เนี่ย ผมอยู่ที่ยังไม่รู้เลยว่ามันมีสแตมป์ด้วยเหรอผมคิดว่ามันเล็กๆมันจะมีเหรอ เพราะว่าแต่ก่อนมันเป็นวนนะอุทยาน
ที่ทำการ วันนะ
เออวนนะอะไรสักอย่างยังไม่ขึ้นทะเบียนเป็นแห่งชาติ
โอ้นึก
เหมือนสวนสาธารณะแบบ
กินไปแล้วเพิ่งถ่าย <laughs> ให้ดู นี่หอยทอด เฮ้ย หอยอะไร หอยผัดกระเทียม หอยหลอดผัดกระเทียม ทะเล ก๋วยเตี๋ยวทะเล โอ้อันนี้หมดแล้ว <laughs> ไปกินกินกินก่อน
ต้องมุมโน้น
อย่าไปเที่ยวทะเลต่อ โอ้ยดูที่จะไปนั่งไหนกัน อ่าวเล็กๆอ่าวเงียบมาก เฮ้ย แต่ร้อนมาก <laughs> อ่าวนี้ก็โอเคนะอ่าวนี้ ก็เหมือนแบบคนน้อยๆหน่อยอะไรเงี้ย แต่ ถ้าให้เล่นน้ำตอนนี้ก็คงไม่ไหว <laughs> น้องน้องน้อง ก็ไม่คือมันไม่ได้เห็นทะเลทั้งหมดนะเพราะว่ามันมีอ่าวเรืออยู่เอ้ยไม่ใช่อ่าวเรือเพราะมันมีท่าเรืออยู่ มันก็เลยมันก็พอน่าเล่นอ่ะน้ำก็โอเคอยู่นะ เป็นอ่าวเล็กๆคลื่นไม่แรง ไป เดี๋ยวเราจะนั่ง เล่นกันอยู่ที่นี่ประมาณ สักพัก <laughs> จะเห็นทะเลแหวก <laughs> โอ้โหจะให้เดินไปก็ไม่เอาแล้วนะครับ ไม่ไหว <laughs> แต่สวยอยู่นะ น่าถ่ายรูปอยู่ ตอนนี้เรากำลังจะไป ถ่ายรูปคู่กับมะพร้าวที่บ้านกูดนะครับและก็จะวิ่งเลียบทะเลไปเลย <laughs> หลังจากบ้านกูดแล้วเราก็จะไป อุทยานน้ำตกห้วยยาง ถ้ามีน้ำเราก็จะเล่นนะครับเพราะว่าตอนนี้อยากเล่นน้ำมากเพราะว่ามันร้อนร้อนสุดๆโอ้นี่ไง ถนนเลียบทะเล โอ้ ตรงนี้ทรายสวยอ่ะทรายละเอียดยิบเลย ถึงแล้วนะครับนี่ ต้นไม้ควาย <laughs> ก็เป็นจุดไฮไลท์ของบ้านกูดนะแต่ตรงนี้แหละต้นไม้นี่แหละที่เขาถ่ายกันสวยๆ โอเคเดี๋ยว ถ่ายรูปก่อน ไปตรงไปน้ำตกห้วยยางเลย ไม่น่าจะแวะไหนแล้วนะ <laughs> เหลืออีก5 กิโลแล้ว และเข้ามาก็ไม่รู้ว่ามันจะมีน้ำให้เล่นหรือเปล่า <laughs> โอ้โหย เรากำลังจะเข้าไปภูเขา โอ้โห สูงมาก โอ้โหดูจากมุมนี้ ภูเขาดูใหญ่จริงๆอ่ะ ยินดีต้อนรับสู่น้ำตกห้วยยาง เขาห้ามลงเล่นน้ำ เดี๋ยวไปหาดวนกร
แต่ถ้าเป็นหาดวรกรก็จะเล่นน้ำได้นะคะ เพราะว่าถ้าเป็นน้ำตกทางกรมยังไม่อนุญาตให้ลงเล่น
<laughs> อ๋อ ช่วงนี้น้ำยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
อย่างฝนตกไปเมื่อวันจันทร์ค่ะ
อ๋อ
น้ำมี
อ๋อ
แต่เป็นมาตรการโควิดอะค่ะตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วลอกแรกก็ยังไม่เปิด
อ๋อ ยังไม่เปิดเลยโอ้โหขอบคุณมากครับ
ใช่ ขอบคุณนะคะ
ครับได้มาแล้ว <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปหาดวนกรกันต่อครับ ตอนนี้ถึงแล้วนะครับเก็บค่าธรรมเนียมผู้ใหญ่20เด็ก10 บาทจักรยานยนต์20รถยนต์ส่วนบุคคล30อุ้ยตาอุทยานลืม
หน้า93
เรียบร้อยหาดวนกรเก็บไปอีกหนึ่งน่าจะหมดแล้วนะค่าอุทยานทริปนี้ น้ำสีเขียวเลย คนมากางเต็นท์เยอะอยู่นะ คนเยอะมากวันนี้โอ้โห เรามากางกันตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นจุด สำหรับการแบบมานั่งเล่นแล้วก็พักผ่อนเฉยๆนะครับเขาจะไม่ให้กางเต็นท์ อันนี้ก็จอดรถก็มา เมื่อกี้ก็เจ้าหน้าที่มาเตือน บอกว่า ห้ามกางเต็นท์นะครับ <laughs> ไอเราก็บอกว่าไม่ได้กางนะครับแล้วก็จะมีจุด กางเต็นท์เขาก็จะขึงเชือกไว้ให้ว่าเป็นบริเวณไป แล้วก็หลังจากนี้ก็ไอ้ตรงนู้นก็กางได้คือมันยาวมากเลยนะหาดอะยาวจริงๆและเนี่ยเดี๋ยวเราพักผ่อนตรงนี้เสร็จประมาณ6 โมงเย็นเราก็จะออกจากที่นี่นะครับ ให้ลงดูว่าหาดมันยาวขนาดไหน บอกว่า นู่นอย่านู่นเลย โอ้โหแล้วก็นู่น ยาวจริงๆหาดอะไรโอ้โห เดี๋ยวให้แดดร่มอีกสักนิดนึงจะเปลี่ยนชุดเล่นน้ำกัน แล้วเราก็จะกลับ กรุงเทพเลย ได้เวลาเล่นน้ำแล้ว แต่คุณเมีย เต่าผู้หญิงเขาไม่เล่นกันนะครับ เดี๋ยวผมลงไปเล่นก่อน <laughs> มาภาคใต้ได้เล่นน้ำแล้ว โอ้ยน้ำใสอยู่นะ เดี๋ยวผมเล่นน้ำพักๆเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วนะครับ ก็ทริปนี้คงหมดเพียงเท่านี้แหละครับคงไม่ได้แวะไหนแล้วคราวนี้จริงๆก็เดี๋ยวผมจะสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับหลังจากกลับถึงกรุงเทพแล้ว ก็เดี๋ยวไปฟังสรุปกันนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้ฟังนะครับ ก็ เราทริปเนี้ยเราวิ่งไป 3,065 กิโลก็ใช้ค่าน้ำมันไป 2,660 บาท ก็ถือว่ากิโลนึงไม่ถึงบาทแล้วก็ค่ากิน 3,600 บาท ใช้เงินโดย ไม่รู้ตัว <laughs> ค่ากินใช้แบบไม่รู้ตัวเลยนะแล้วก็ค่าที่พัก 2,750 บาทสำหรับ 6 คืนแล้วก็รวมของฝากและของที่ระลึกด้วยอีกประมาณ 1,000 บาทรวมทั้งหมดใช้เงินไป 10,000 กับอีก 10 บาท ก็ถือว่า ไม่ได้ ทำไม่ได้นะคอนเทนต์วันละ 1,000 บาทคลิปภาคใต้มันยังไม่สุดสำหรับผมอ่ะผมอยากไปนาราธิวาสอีกอยากไปเก็บอีก2อุทยานก็ภาคใต้ก็จะมี3จังหวัดก็มีปัตตานียะลาแล้วก็นาราธิวาสนาราธิวาสเรายังไม่ได้เข้าไปเฉียดเลยก็ไม่รู้นาราธิวาสจะไปอีกเมื่อไหร่ เฮ้ยไม่ใช่นาราธิวาสเราจะได้ไปเมื่อไหร่ แต่จะหาโอกาสไป แล้วก็ถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆดูอีกที คิดว่ามันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะภาคใต้อะก็แค่ วิ่งให้ถูกถนน <laughs> ไม่วิ่งมั่วแค่นั้นเอง ก็สำหรับทริปนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ถ้าใครชอบยังไงก็กด Like กดแชร์ ก็บอกเพื่อนๆกดติดตามผมให้หน่อยนะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะเที่ยวแบบนี้เรื่อยๆแหละครับ ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้เพื่อนๆดูเรื่อยๆสำหรับการท่องเที่ยวของผมสำหรับคนที่ดูจนจบผมขอขอบคุณด้วยนะครับ ก็ยังไงคลิปนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย